ค่ะไบร์ทค่ะพูดถึงงานวันนี้หน่อยค่ะมาร่วมงานเป็นยังไงบ้างคะ
บรรยากาศงานดีมากคืออบอุ่นมากคือเราลงรถตรงนี้เดินขึ้นมาเราเห็นแบบคนนั่งกันเต็มเลยแล้วก็ได้ที่สำคัญคือได้กลิ่นก๋วยเตี๋ยวเรือแรงมากคือหอมมากยืนอยู่บนเวทีเมื่อกี้คือไม่หิวนะหิวจริงๆเลยรู้สึกว่ากลิ่นดีมากน่าทานมากครับ
ปกติเราทานก๋วยเตี๋ยวเรือบ่อยไหม
ชอบคือเราสายก๋วยเตี๋ยวเลยเราสามารถกินก๋วยเตี๋ยวทั้งเดือนก็ยังได้เพราะเราชอบกินก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้ว
จริงๆได้กี่ชามถ้าครั้งหนึ่งอ่ะ
ถ้าเป็นชามเล็กๆก็น่าจะสัก3 ชาม5ชามอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นชามใหญ่แบบอันนี้ก็ คงสู้พี่เขาไม่ไหวมา10ชามอะไรเงี้ย
คือเป็นคนกินน้อยเนอะ
ใช่กินไม่เยอะครับผมกินพอประมาณคนปกติ
แล้วจริงๆมีเส้นโปรดนะ
เส้นโปรดเหรอครับไว้จะชอบถ้าเป็นน้ำตกไว้จะกินเส้นเล็กถ้าเป็นต้มยำจะกินบะหมี่
เออมันดูขัดแย้งกันเลยครับ
เออแล้วถ้าเป็นผู้หญิงล่ะ <laughs> มาต่อ
เฮ้ย ต่อครับ
จริงๆแล้วเป็นไงบ้างมาเล่นงานเกมกับแฟนคลับเป็นยังไงบ้างทุกคนดูเสียสติหมดเลยนะ
เราชอบอยู่แล้ว เราชอบแกล้งชอบหยอกอะไรเงี้ยเขาก็น่ารักกันเราก็เล่นแบบเหมือนเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยต่างคนต่างสนุกผมว่า happy ดีครับ
เราชินหรือยังเพราะเวลาเขาเจอเราเขาจะต้องเสียสติไม่เป็นตัวเองกันทุกคนเลย
ก็ชินนะแต่ความจริงก็มีหลายรูปแบบบางคนไม่เสียสติก็มีแต่ว่าที่เสียสติก็มีเยอะเหมือนกัน
แล้วเราจะเรียกสติเขากลับมายังไงบ้าง
เหมือนรู้สึกว่าเราพยายามจะยิ่งเรียกแล้วมันก็ยิ่งแย่ลงไปอีกอะไรเงี้ยเราเลยเล่นดีกว่าหยอกเขาดีกว่า
เรามีวิธีตั้งรับยังไงบ้างเวลาแบบว่าเขามาแบบเสียสติเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะบอกเขาหายใจบางทีเขาก็ตื่นเต้นลืมหายใจแล้วมันยิ่งแบบยิ่งโลกยิ่งอะไรเงี้ยบอกเขาหายใจพูดให้เขา
เพราะเขาส่วนมากเขาไม่กล้าจ้องตาเรา
ใช่เราก็เลยชอบแกล้งไงก็เลยจ้องกันเลย
อ่ะให้ใบฝากหน่อยให้เชิญชวนให้คนมาร่วมกิจกรรมทั่วประเทศ
อ๋อโอเคครับก็ไอกิจกรรมนี้นะครับก็จะมีทั่วประเทศเนาะตอนนี้ภาคกลางจบไปแล้วก็จะมีอีก3ภาคก็คือภาคที่เหลืออีก3ภาคก็แต่ละภาคได้ผู้ชนะ1คนมาแล้วก็มาแข่งกันอีกทีหนึ่ง4ภาคแล้วก็ชิงเงินรางวัล1ล้านบาทกิจกรรมนี้น่าสนใจมากๆ1ล้านบาทมันเยอะมากนะครับเพราะว่าทุกคนอยากชวนทุกคนมาร่วมเล่นกันนะครับก็เป็นอะไรที่มันไม่ยากเกินไปแล้วก็ได้กินของอร่อยด้วยครับผม
เป็นไงบ้างหลายคนมองว่าตอนที่เราไปร่วมงานกับแจ็คสันตอนเขากรอกปากเราเราดูชะงังมาก
อะไรนะครับ
เราดูไม่ขัดขืนนะตอนที่แจ็คสันกรอกปากเรา
เอาเราก็ชอบปาร์ตี้เหมือนกันไง <laughs>
ปกติปาร์ตี้บ่อยไหม
ก็ถ้าว่างแบบว่าง2วันติดกันแบบมีเวลาได้ recovery เราก็จะไปครับถ้ามีโอกาส
เห็นล่าสุดเห็นคลิปตัวเองออกมาหรือยัง
เห็นแล้วครับเห็นแล้ว
ที่คนเขาก็เปิดวาร์ปสาวข้างๆ
ใช่
ใช่คือยังไงลูก
ใช่อะไรคะ
ไม่หมายถึงว่าใช่เห็นแล้วว่าเปิดหัวข้างๆแต่ไม่ใช่แฟนตอนนี้โสดสนิทครับผม
อันนั้นคือใครช่วยยืนยันหน่อยเขาเป็นเพื่อน
เป็นรุ่นน้องครับก็รู้จักกัน
สนิทไหมคะ
ก็สนิทประมาณหนึ่งครับ
จริงๆพอเขาถ่ายมาเราเห็นนะเพราะเราก็ส่งยิ้มให้เขาด้วย
เห็น
เห็นยิ้มส่งยิ้ม
ใช่ก็มันมีหลายมุมมากที่ถ่ายอะไรเงี้ยเราถ้าอันไหนเราเห็นเราก็มองสู้เลยครับ
ดูเราท้าทายว่ะ
ก็เห็นนะอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วจริงๆน้องคนนั้นเขารู้สึกไงบ้างพอโดนเปิดวาร์ป
เขาก็ตกใจน้องเขาไม่ใช่คนดังอะไรเป็นคนธรรมดาทั่วไปอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แต่เขาไม่ได้อะไรเพราะมันก็ไม่ได้มีอะไรอะอะไรเขาก็ไม่ได้อะไรกันก็น่ารักน่ารักดีไม่มีอะไร
ก็ยืนยันว่าคนนี้คือไม่ใช่สาวข้างกาย
ไม่ใช่แฟนผมผมไม่มีแฟน
เป็นแค่น้องนั่งข้างโต๊ะ
รู้จักกันครับ
เออ
แต่ก็มีคนเชียร์นะบอกว่าน่ารักเข้ากันดีมีโอกาสพัฒนาไหม
ตอนนี้คิดว่ายังนะครับผมคิดว่ายังไม่ใช่
มันติดอะไรล่ะคะ
มันไม่ติดอะไรแต่มันก็คือเพิ่งรู้จักกันประมาณนึงแบบสนิทกันประมาณนึงแต่ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับณตอนนี้
ตอนนี้คือเวลาส่วนใหญ่เทให้งาน
ใช่ครับประมาณ 90% เลยอยู่กับงานหมดเลย
มีเวลาพักผ่อนยังไงบ้างไหมเพราะว่าเห็นออกงานเยอะมากเลย
ก็มีนะครับก็เสร็จงานก็ได้กลับบ้านไปนอนบ้างอาจจะไม่ได้นอนเต็มเท่าไหร่แต่ก็ได้นอนบ้างก็โอเคครับ
มีเวลาดูแลตัวเองบ้างไหมหรือมีเคล็ดลับดูแลตัวเองยังไงงานเยอะขนาดนี้
คือถ้าว่างก็จะถ้ามีเวลาจริงๆก็จะพยายามไปคลินิกเข้าคลินิกเพื่อแบบไปบำรุงอะไรแบบชุดใหญ่ทีเดียวอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่ได้ว่างบ่อยๆอะไรเงี้ยก็จะมาพยายามทำอะไรที่มันทำได้เองก่อนเช่นดื่มน้ำเยอะๆอะไรเงี้ยครับที่มันไม่ยากเกินไป
แล้วพี่ขอย้อนกลับไปทุกวันนี้พอเรามีชื่อเสียงมาคนเริ่มรู้จักมาที่ว่านี่คือไบร์ทเวลาไปสมมติเราไป hang out หรือไปกินข้าวกับเพื่อนนี้คนจับจ้องเรามันทำตัวลำบากมันต้องทำตัวยังไง
ถามว่ามันลำบากขึ้นไหมมันก็ นิดนึงถ้าเราอยากไปส่วนตัวมันก็จะลำบากขึ้นนิดนึงแต่ว่าส่วนมากถ้าผมตัดสินใจแล้วว่าจะไปที่สาธารณะอย่างนั้นน่ะผมก็ต้องทำใจไปจากบ้านแล้วว่ามันก็ต้องเจอคนถ่ายอยู่แล้วซึ่งผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรถ้าผมอยากไปเงียบๆก็คงไปเวลาที่มันไม่ใช่ prime time หรือไปสถานที่ที่มันเงียบๆจริงๆอะไรเงี้ยเราเป็นคนเลือกที่จะไปเองเราต้องรับผลที่มันตามมาให้ได้อยู่แล้ว
แต่เวลาไปเงี้ยพอคนจับจ้องเยอะๆเพราะหัวสีไอ้ผมของเราก็เป็นสีคนก็เห็นหน้าเรานั่นคือไบร์ทอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่มันหลบไม่ได้อยู่แล้วผมก็เลยไม่หลบเลยครับ
ก็คือยิ้มใส่สู้อย่างเงี้ย
ยิ้มสู้ครับ
มันอึดอัดมาเวลาแบบว่าสมมติเราไปกับเพื่อนส่วนตัวแต่ว่าคนก็จะแบบว่ามองเราหรือว่า
คือ ถ้าเราไม่ได้มีอะไรปิดบังผมไม่อึดอัดนะถ้าเราแบบไม่ได้มีอะไรจะปิดบังหรือจะซ่อนอะไรผมว่ามันก็ปกติก็มีคนถ่ายก็มีคนถ่ายเราไม่ทำอะไรผิด
เออ
ใช่เราก็ชิวๆไม่มีอะไร
เขามีเข้าไงเขามีมาเข้ามาประชิดตัวยังไงบ้าง
ก็มีเดินตอนสมมุติว่าตอนกำลังจะกลับก็จะมีแบบมารอข้างหน้าร้านอะไรเงี้ยแต่เราก็จะแบบว่ามีพี่ๆการ์ดคอยไปดูแลเราหรือไม่มีปัญหา
อืมแล้วไปบ่อยไหมช่วงนี้หรือว่าช่วงนี้ไม่
คือไม่ได้ไปบ่อยขนาดนั้นคือเราจะไปเวลาแบบมีวงดนตรีที่เราชอบมาแล้วก็บังเอิญกับว่าเราว่างพอดีก็จะได้ไปอะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันแถวบ้านนะมันร้านใกล้บ้านมากๆเลยแบบรู้สึกว่ามันชิลๆไปเมื่อไหร่ก็ได้
เพื่อนเราทำตัวถูกไหม
ก็ปกติเพื่อนผมก็ปกติมากๆเพื่อนผมก็ไม่สนไม่แคร์อะไรอยู่แล้ว
ก็คือนิสัยเหมือนเรา
ก็เหมือนเราใช่เพื่อนเราก็เหมือนเรามันไม่รู้ด้วยซ้ำมั้งว่าผมทำงานอยู่ตรงนี้ <chuckles> เหมือนมันไม่สนนะไม่สนใจก็คือเป็นเพื่อนก็คือเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนแบบแก๊งนี้คือเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยมัธยมมหนึ่ง
แล้วทำไม ร้านไอ้นี่ไง
ก็อยู่ด้วยกันอยู่บ้านใกล้ๆกันแล้วก็ไปเที่ยวด้วยกันตลอดอะไรเงี้ยบางคนก็คือเป็นเพื่อนตั้งแต่อนุบาลหนึ่งก็มี
แล้วเขาไม่อัปเดตเหรอว่าแต่ละคนทำอาชีพอะไรกันบ้าง
เป็นเพื่อนกันมา ไม่ค่อยทำงานกันเพื่อนผม <chuckles> ส่วนมากไม่ค่อยมีสาระ
จริงๆเขารู้ไหมว่าวันเนี้ย เพื่อนของเขามีชื่อเสียงขนาดนี้
เขารู้ช่วงหลังๆมาเนี่ยเขาก็รู้ว่าเออเพื่อนมีชื่อเสียงขึ้นเยอะแล้วอะไรเงี้ยก็แรกๆก็ตกใจตอนนี้มันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้ว
มาแซวกันไหมเขาแซวกันไหม
<chuckles>
พูดผิดครับ
ไม่ค่อยแซวเท่าไหร่แล้วแรกๆที่เข้าวงการแรกๆอาจจะมีแซวบ้างอะไรเงี้ยเราก็เขินนะตอนนั้นแต่ตอนนี้เราไม่เขินแล้วชิวๆก็ใช่แต่เราก็อยู่กับมันมานานแล้วครับทำงานนี้มานานแล้วก็ค่อนข้างที่จะอยู่เป็นมากขึ้นแล้วเพื่อนๆก็เช่นกัน
แต่ตอนนี้เราดังกว่าตอนนั้นนะ แล้วณวันนี้สาวๆเข้าหาเราเยอะไหม หรือเรามีวิธียังไงที่จะรู้สึกว่าแบบ บอกเขายังไงว่าเอออย่าเพิ่ง
หมายถึงว่าเข้ามาถ่ายรูป
เข้ามาอยากทำความรู้จักเราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อผมก็บอกถ้าสมมติว่าวันนี้เวลาหรือว่า ไม่ได้รีบไปไหนผมก็เป็นเวลา spend เวลาให้เขานะแต่ว่าถ้าแบบเรามีธุระอะไรต้องรีบไปจริงๆเช่นแบบอยู่งานที่แล้วบอกเอ้ยฉันต้องรีบมางานนี้นะเราจะบอกเขาว่าเอ้ยต้องรีบไปแล้วไม่ทันแล้วอะไรเงี้ยเราก็บอกเขาก็ต้องเข้าใจเราเราก็พูดกันตรงๆอะไรเงี้ย ไม่มีปัญหาอะไรชีวิตปกติดีสบายมาก
ก็คือตอนนี้ไม่มีแฟน
ไม่มีแฟน
มีแค่คนคุยกัน
ใช่
กี่คน
ทีละคนครับผม
นี่ดูแบบรู้ทุกเรื่องเลยอ่ะ